กบสวัสดีพี่น้องเอฟซีเทนฮากทุกคนเนาะมื่อนนี้ก็เินทางมากินปลานะพี่น้องนะกินปลาธรรมชาติเนาะปลาหน้ามองพี่น้องมุงกับลังลงพี่น้องไปพี่น้องรลงโลกเบิกลงไปเอาขึ้นมาแล้วก็มีพี่น้องไปเบิงพี่น้องปลาเอาขึ้นมา้เนาะกำลังจะกินกันกินอะไรเฮ้ยเห็ดจำหรอ ว่าไมอป้าวันนี้วานพากกินช่วงนี้กิบกิบปลาก็เป็นคนพาตลาดมาใช่ไหมก็ไปกิบป้าก็ไปเนาะเขาลังลกยบอยู่เนาะไปไปไปพี่น้องเบิ่งทีมงานกำลังลงลงทีง่น

เห็นเลยวุ่นจะวุ่นก็งั้จะไปทางนี้เหเนาะวุนสเดียวเดินหน้าพอดีมันลินี่วมันเฮาคุมแล้วจะเแล้แแล้วทีที่นี่เฮนี่โครลิตาเลยก็บเออปรชาชขายนโอ้เก็บปาพี่น้องเก็บปา ไม่ว่านกันเลยได้มันแา่ไม่ว่านนะข้าย่อมบังไปไหนโดนนั้นเราเงินมดู้ดู้เออตลอดไปมือหุ่นว่านะเบื่อตัวไงนี่พระไม่ไงนี่ไงไม่ไงมอกระดับเบื่อกระเป๋าหมายมั้งล่ะไม่ได้เลิกสารนี่ไม่ได้แล้วโบ้พื้นอะไรทป่เราคิดประการโอ้ กตังแหก็ตัโวนอะไงนี่ะไม่เลา่ไม่เลา่ต่อนม่เคลอมาามาหลังว่นเพืつつつ่อมาทำไมเข้าจะพูดอะแต่เห็ดกินเัาไปใหเขาก็วนเลยมากินปลาจะวาดหนิเวยมากินแร่ นีแก้บเลยกับมาเลยปาฉลูปลาปลาปลาอลาปลาปลาวลาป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 ดาปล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 าป่าปลาปลาปลอปลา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 ปาปลาปลยปลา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 ปลดปีาปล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 

ยื้อซึ้งระยะไฟจัดๆ้าไปต่อไปสมอยบ่กระไรเก่งกระมูเนาอฮะเฮ้ยหาเจือวะเฮ้ยดคนมันเฮ้ยหาเจอนันนอ เอามาลัดพุ่นท่านได้งาวไห้ที่ลำโลดเอาลัดพุ่นลัดที่ปริวานยื้อตลอดฮะเดี๋ยวปริวานยื้อน่ะเพราะว่าอันนี้ยื้อแม่นวาดให้ทุกมื้อน้อดอกนี่เห็นอันนี้แม่นวาดทุกมื้อแล้วโตมื้อแล้วนี่ไปกรมชื่อมันงาวไห้ทีนี่น่ะแม่ถึงเฮ็ดวันนี้งาวไห้ <to> <disappears> <lymphununaries> <peridden needed> เรากางห้าแล้วก็มีผู้เอาขึ้น่ไม่มีผู้ขึ้นนะโซามีผู้ก้าขึ้นเถอะผู้าขึ้นอง่าเสรจกได้ลาคืด้กเอขึ้นตัล่ำนี่ได้ไหมรัดไนวเอต่อคนนี้ด ออกซูมมาแล้วอาติมาเพียเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนีนเราไร้พผมเม้นบอกโอเค่กบ้องโหีตัวกูมาดูบอเต็งทอดยิปเบอา์อะไรอ่างเงื่อนคือเกมละ quá <laughs> mình... được lồng con này Mình hè hỗ nó chơi yên. Ba tóng vòng nó nó vòng vòng hè này vòng to vòng bao vòng vòng น้อยตัวย่างนะตื๊กสะอาดเาะเอาแหตสอาดไปปั๊มลงไปปั๊มปั๊มเบิกออกพ่อเบิร์กคเดียวละฮะนี่ก็พักก็พักเฮ้ยงอมแล้วหลึกนั่นอ่าลงได้เอออย่าลงอย่าลงแตัวแห้งดีแต่ว่าหลุดกัน่พวกก็ถ้าละว่านเนาะย่างนะขอนย่างนะตลอดนะขอนย่างขนาดจังหวั

เดี๋ยวจิกกกินข้าวง่ายนะพี่นะช้อนนึงก็เอา้นไรกินแลนะพี่นะไปกินข้าวนะกินข้านะวนนง่ายนำกันพีดจำป่าจีป่าก,กนะพีป่ป่าปาก็บอกโอ้อ có thể thấy sao chèo này hay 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 Nó, nó hay hay lốp hay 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 คท่าเกลือไหมเฮ้ทาเกลือเลยท่าเกลือมีเชียบไห้ยี่ยดชนไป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 เข้าพี่น้องเข้าพี่น้องติโตมีลายเมนู่นน้็ดจําป่าไปน้อง ขันมดชมขันมดแดงเจ้วเจ้วพีใใบพักแดงกับปีงป้งป่าปง่าปะปะเชิญนด้แะัับับับามาพี่น้องมากำลักลังขมามาตัวนั้นอะเกเจวะ

<Sọc thị t native conclusions> bye ơi mời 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 nó mời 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 ăn บ่งเลยวะางเลยปวด่าลกแหงนี่บ่งนี่บังเอไม่เรียกพวกเราคนงนของเรามาเพื่อจับปลาพักเลยจับปลาหย่ปวดน้ำตื้งไงนี่นะจะไปนะปวดน้ำตื้งไงนี่กระดองห็นแล้วเนาะมาแล้วนะอาหาวันไม่นัผู้ช่วา

เอาปลอกนุ่งลายดิแช่อู้ดเดรลาเกลไม่ยังเช่น้ำตาลน้อยยังเช่เอ้าวม่หมดหรือเปล่าพอพอพอไม่รอดปะไม่รอดพ่อเหนื่อยพรอพ่อได้คอยเยอะบ้าแล้วกินกินละมึงกินกี้โม่เดียเมาแล้ินข้าวยาก่อน

เา่มันฮอดเว้ยเจ้าหน้าเ้าหน้าบริยาคนี่มันเล่าป้อตัวเจ้ามั้ยเจ้ามั้ไงเดี๋ยวแล้วไมอก็เลยแน่ปายผู้หมออาอาพ่อเป

โคมาโคมาเนาะเคยจีมาใช้คอยบืคอขาเรี่ยมล้วนว่ากินตัวว่าบ้านเดียวไปมาเนี่เียมันนี่แบบมามันนี่แบบเตี้ยเพราะบ้านเรากินตัวอะไรเกตเด้มาคูนเด้สองคนละเอ้อเรื่องไันก็มัดนะฮะโอเน Cái bừng qua lưng mở để được phân áng hơn bài bội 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 léo, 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 léo bội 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 cái bội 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 แล้วรูนตะวันจะีาวรห่อนลัลคันนั้นมันห่อนอนรถเบาทถกระหานะดูอยู่เดียวห่อนเราติดเอาเลยมาตอยูนเดียวเลมาเดดอกเนาะไปาวรห่อนจ้าอยหนาลังไปเจอคอยมันไปเจมันห่อนแต่ว่ามี

อาใจคำอะไร<ะ>เยอ <ük pump S 2> ะจามวกึ้งลูกกอ้าอย่างนู้ือแน่ใจยี่มืออไรปันดียกับลูกพุณตาเอาน่ะอุ้ยทะเลางแล้วก็มมันกันนะว่าด้วยข้างนี้กับลูกั้างนี้กับพ่อว่า้วยพี่เลากั่อถามมันมันห่างก้าวยอะเนนมมือนพีกับลูกนะเดืดเมนัคน เอาไปกินเกนีมแล้พี่น้องะสหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นตนนี้ได้พีนองเด้อวก็ขอบที่าบุติดตามรักินนีก็บ๊ายบายพี้อง